ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ยังไม่นอนโดนลงโทษ ไม่นอน ไม่นอนสอง โทรศัพท์อยู่ในมือเปิดออกมา เปิดออกมาเห็นไหม
ปิดเครื่องครับ
พี่เลยเอาพิซซ่ามาพี่เป็นห่วง พิซซ่าหน่อยไหม เอาตื่นตื่นตื่น เร็วมีพิซซ่ามาฝากเร็วพิซซ่า
พิซซ่า
กินเปล่า
โอ๊ยเมื่อกี้เห็นง่วงนอนกันอยู่อะ ตาใสแป๋วเลย
ดูหน้ามัน แม่เอาไปทานมาแต่ว่าดู
แต่ละอย่างแต่ละ
มีไก่ทอดด้วยเอ้า เอาไม่มีอะไร
โอ๊ยทำไมทำกางเกงอย่างนั้นล่ะ
เอาไปแบ่งพี่ชับด้วย
ว่าอันเนี้ย
เตย
ไก่ได้
น้ำหนักยังเยอะเลยนะพี่นะ น้ำหนักยังเยอะเลยนะ
ถ่ายให้ดูใหม่
เอา
ให้กินไก่เฉย
อ๋อ
ไม่รู้ตอนแรกผมว่า
สรุปได้กินไก่เฉย
ตอนแรกมาอร่อยมากเลยนะแล้วก็